เรียนที่นี่รู้สึกว่าแบบต้องช่วยตัวเองมากๆ ครูแบบไม่ป้อนอะไรเลย ไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรเลยทั้งสิ้นนอกจากแบบเราจะเดินไปหาเขาเอง ถ้าฉันไม่ทำตอนนี้ฉันก็คงไม่มีโอกาสแล้ว เพราะว่านี่เป็นวันสุดท้ายในการเรียนของเรา เนี่ย นอนเหมือนหมาเลย นี่ไง ก็จะเป็นเลคเชอร์ขายเหล้าจ้าในมหาลัยเลยนะคะ ก็จะไปเป็นฟิตเนส ฮัลโหล กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟอง PNSR Channel นะคะ จริงๆแล้วก็คือ ไม่ได้อัดมาแบบนานมากมากมากหลังจากลงคลิปสอง สองคลิปล่าสุดไปน่าจะประมาณแบบสองปีที่แล้วปีที่แล้ว เพราะว่าไม่ได้อัดเลยก็คือนั่นแหละวันนี้กลับมาแล้ว เพราะว่าเนื่องด้วยว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ในการที่เราเป็นนักเรียนปอตรีที่ ประเทศออสเตรเลียนะคะ รู้สึกแบบตื่นเต้นมากคือวันนี้ไปคลาสมาวันสุดท้ายใช่ไหมแล้วแล้วคือครูก็แบบ โอ้ย คือแอบรู้สึกเศร้านะ เพราะเอาจริงคือเราอะอยู่ที่นี่มาสี่ปีแล้ว เราอยู่ที่ออสมาสี่ปีแล้ว เรียนเอ่อ journalism มา Bachelor of Journalism ก็คือเรียนกับสายนักข่าวโดยตรงเลย ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไป ทัวร์เรามาพูดถึงมหาวิทยาลัยเราก่อนดีกว่า มหาวิทยาลัยที่เราเรียนนะคะ ชื่อว่า University of Canberra นะคะ ก็ Canberra เป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลีย เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักกันว่า Canberra เป็นเมืองหลวง ไม่เคยรู้จักเลยว่าเมืองนี้คือคือเมืองหลวงของประเทศออส คือทุกคนก็อาจจะคิดว่าแบบอ่ะไม่ซิดนีย์ก็เมลเบิร์นอ่ะเป็นเมืองหลวงแน่ๆ เพราะว่าโด่งดังที่สุดดูจริงๆ ก็คือแคนเบอร์รานี่เองเมืองน้อยๆของเรานะคะ เป็นเมืองหลวง ซึ่งเขามีแบบเหมือนประวัติมา แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงนะ ก็แบบคนเขาเล่าต่อๆกันมา feel ประมาณว่าก่อนหน้าที่จะมีแคนเบอร์ราเนี่ยซิดนีย์กับเมลเบิร์นน่ะคือเขาว่าเถียงกันว่าใครจะเป็นเมืองหลวง เนื่องด้วยที่แบบทั้งสองเมืองอ่ะมีความเจริญทั้งคู่เลยซิดนีย์ก็เป็นเมืองแห่งแบบอุตสาหกรรม มีการท่องเที่ยวเยอะ แล้วก็มีพวกเอ่อ international company มาเยอะ ซึ่งทำให้ซิดนีย์เจริญ มี Opera House มีนู่นนี่นั่นนู่นมากมาย ซึ่งถ้าคนคิดถึงออสเตรเลียก็จะคิดถึง Opera House ซึ่งมันอยู่ที่ซิดนีย์ get ไหมทุกคนก็จะแบบ อ๋อ ซิดนีย์ก็คือเมืองหลวง แต่ในทางกลับกันทุกคนก็อาจจะคิดถึงเมลเบิร์น เพราะเมลเบิร์นก็มีความเจริญเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นความเจริญคนละด้านกับซิดนีย์ เมลเบิร์นก็จะมีความแบบ art จะมีความติดติส ถ้าทุกคนแบบดูมันจะมี street อันนึงที่มันเป็น street art ที่คนจะแบบมา paint มาอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คืออยู่เมลเบิร์นซึ่งมันเป็นความเจริญ ทั้งสองแบบและเจริญมากๆทั้งคู่ แล้วเขาก็เถียงกันว่า อ่านี่เธอก็เจริญ นั่นก็เจริญ สรุปใครจะเป็นเมืองหลวงจ้าสรุปตกลงกันไม่ได้จ้า เพราะฉะนั้นสร้างเมืองตรงกลางเลยจ้า ซิดนีย์มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมลเบิร์นจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็แบบอ่ะสร้างเมืองตรงกลางเลยละกัน เลือกไม่ได้แล้วว่าสรุปใครจะเป็นเมืองหลวง โอเค สร้างเมืองใหม่ เมืองนี้ชื่อแคนเบอร์รา ก็คือเมืองของดิฉันนั่นเองนะคะ ก็คือแคนเบอร์รา ซึ่งแคนเบอร์ราเนี่ยเป็นเมืองของ government ที่ท่องเที่ยวในแคนเบอร์ราคือจะเป็นแบบ Parliament House ก็คือรัฐสภา จะเป็นพวก museum ต่างๆ พวกแบบ Science Museum National Museum คือเป็นเมืองของ government ที่แท้ true เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยแบบปิดห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย เดี๋ยวเราเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาทัวร์เที่ยวแคนเบอร์ราว่าอะเมืองของ government เมืองหลวงของออสเตรเลีย มีที่เที่ยวอะไรบ้าง แต่เดี๋ยววันนี้เราอ่ะจะพาไปดูมหาลัยเราก่อนดีกว่า เป็นเอ่อ campus tour ละกัน เพราะถ้าไม่ทำวันนี้ก็ไม่รู้จะได้ทำวันไหนละค่ะ ค่ะ เป็นหอหอในที่เราอยู่ ก็คืออยู่ในมหาวิทยาลัยของเราเลย เนี่ยหอ ก็แบบเป็นเลขห้องต่างๆ ติดติดกัน นี่ก็คือห้องของเราเองนะคะ พานิสรา จริงๆ ตรงเนี้ยถ้ามองไปเห็นไหมทุกคนจะมีน้องจิงโจ้อยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูใกล้ๆว่าน้องเขาเป็นยังไง น่ารักมาก เนี่ย นอนเหมือนหมาเลย จะเป็นตึก ยี่สิบห้า นะคะ เป็นตึกที่เหมือนแบบไว้เอ่อ meeting เล็กๆ เป็นกลุ่มกัน นี่ ภายในมหาวิทยาลัย ก็จะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างร่มรื่นมาก เขียวมาก ดูสิต้นไม้ แล้วก็ไม่มีคนเลยนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปซื้อกาแฟกินแล้วก็ซื้อขนมกินนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดกันค่ะ Um, can I please get ice mocha? ตอนนี้นะคะเราก็เจอเพื่อน ไหนแนะนำตัวเองหน่อย
แนะนำอะไร
<laughs> ชื่อบีมนะคะ ชื่อบีมเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปไหนดี
ไม่ได้การ พาไป Refectory
Refectory นะคะ หรือว่า canteen หรือว่าโรงอาหารนั่นเอง นี่เลยค่ะโรงอาหารก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้ามีงานอะไรก็จะเอาเวทีมาตั้ง
ใช่แล้ว
เนี่ยโต๊ะก็มีแค่นี้แหละ และเนี่ยก็เป็นร้านอาหาร มีร้านกาแฟ และบางครั้งถ้ามีแบบ performance อะไรก็จะมี stage ตั้งอยู่ตรงนี้ ไหนเราไปดูที่อื่นกันดีกว่า ไหนเล่าหน่อยสิว่าเรียนอะไรอยู่คะ
เรียนอะไรอยู่เหรอคะ เรียน Degree Communication in Public Relation ค่ะ
ก็คือมันก็จะมีบางวิชาที่เราได้แบบมาเรียนด้วยกัน
เรียนด้วยกันแต่ก็เยอะอยู่นะ
ก็โอเค
เรียนเยอะ
เยอะ ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะพาไปไปไหนดี ตึกสองละกันเคยมาเรียนมาตึกสอง
ช่วยอันเนี้ย เรียน
เป็นตึกที่แบบ
ยู ซี Shop
อ๋อ ใช่มี ยู ซี Shop ด้วยนี่
เหมือนแบบสหกรณ์ปะ
เออสหกรณ์ใช่สหกรณ์ก็จะเป็นแบบเนี่ย
<laughs> ขายยูนิฟอร์ม
ขายเสื้อผ้าอะไรเอ่ย แล้วก็ติดกันจะมีแบบเป็น post office ด้วยนะ ก็ถ้าอยากจะส่งของกลับไทยก็มาตรงนี้ได้ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นตรงกลาง แล้วตรงนั้นก็จะเป็นห้องสมุด
ข้างล่างมีแบงก์ด้วยธนาคาร
เออข้างล่างมีธนาคารด้วยเนี่ยก็จะแบบมีความเป็นธรรมชาติ
อืมบางวันก็จะมีคนมาเล่นดนตรีนะตรงนี้
ต้นไม้เยอะ อ่าใช่ บางครั้งก็จะมีแบบมีคนมาเล่นดนตรีตอนกลางวันกินข้าวแล้วฝรั่งก็จะชอบนั่งกันตรงนี้
แคมปัสใหญ่มากต้องมีสกูตเตอร์ขับ
ต้องมีสกูตเตอร์ <laughs> ก็คือใช้เป็นแบบอย่างนี้
ขับในแคมปัส
เป็นแบบสแกน คิว อาร์ code แล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็เล่นได้ แล้วก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ นี่ นี่คือตึกสองค่ะ ให้บีมพาเข้าไปดู
ส่องก่อนนี่ไง
นี่ไง ก็จะเป็น lecture theater นะคะ
เลคเชอร์ theater ก็จะเป็นแบบนี้
นี่ประมาณนี้ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วครูก็จะอยู่ตรงนั้น อันนี้ก็จะเป็นตึกแบบ
ตึกวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ อันเนี้ยเล่าก่อน นี่ไม่ใช่ธงออสนะคะ นี่คือธงอะไรเนี่ยเล่าสิ
อันนู้นคือธง Aboriginal
Aboriginal นะคะ
อันนี้คืออันนี้อีกอันหนึ่งอะ Aboriginal and
เอ่อ อีกอันหนึ่ง
Territory อะไรสักอย่าง
ก็คือ Aboriginal นะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไร คนพื้นเมืองใช่ไหม
ใช่ คือคนที่แบบมาอยู่ที่
คน
คือคนที่เป็นแบบอยู่ออสเตรเลียตั้งแต่ต้น ก่อนที่
อืม ก็คือก่อนที่อังกฤษจะล่าอาณานิคมมาที่ออสเตรเลียที่เอาคนขาวมา
คนจากอังกฤษจะ emigrate มา ใช่แล้ว
แต่ก่อนคนที่แบบอยู่คนแรกก็คือเป็นคน Aboriginal people แล้วหลังจากนั้น
แบบประมาณเป็นแบบเผ่า
อ่า เป็นเผ่าเหมือนแบบถ้าถ้าอเมริกาก็แบบอินเดียแดง
เออ
หลังจากที่อังกฤษมา
ประเทศ
อ่ายึดประเทศแล้วคนพวกเนี้ยก็เหมือนกลายเป็นเหมือนเป็นทาสหรืออะไรอย่างเงี้ย จนเหมือนทุกปีของออสอ่ะ เขาจะมีวัน Sorry Day ก็คือเป็นวันที่อา Prime Minister เขาจะพูดว่าแบบ
Minister
เออ วันนี้เป็นวัน Sorry Day ขอโทษ Aboriginal people เดี๋ยวเราจะแนบคลิปให้ดู
Today we honour the Indigenous peoples of this land. We apologise for the laws and policies of successive parliaments.
แบบคน Aboriginal เขาจะวาดแบบประมาณนี
อ่า อ่าใช่
้
อันนี้ของคน Aboriginal people มันก็จะมีแบบเส้นลายอะไรต่างๆ
เส้นเส้น
ที่เป็นเหมือนแบบ
เหมือนเป็นสัญลักษณ์เออ
represent เผ่าเขา
อันนั้นคือตึก architect จริงๆ มันทะลุกัน
เปิดจ้า อ๋ออันนี้ก็จะเป็นตึก Architect อีกตึกหนึ่งนะ จำได้ว่าเราเคยเรียนชั้นนู้น
อืมที่เรียน professional practice
ที่เรียน professional practice ใช่ ไหนลองเล่าประสบการณ์ที่เรียนที่นี่สิ เป็นยังไงบ้าง
สงกรานต์เหรอ ก็ชิลๆก็คือแบบเรียนด้วยตัวเอง ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นคนขี้เกียจอ่ะก็จะแบบ
อืม เรียนไม่ได้
เรียนไม่ได้เพราะว่าครู่ก็จะไม่
ใช
push เลย ก็จะไม่ตามงานก็คือไม่ส่งก็เรื่องของคุณ คุณไม่อยากผ่านก็เรื่องของคุณ คุณก็เสียเงินเรียนต่อเรียนซ้ำกันอีกรอบนึง
เออใช่ คือเรากำลังจะเดินไปอีกตึกหนึ่งนะคะ นี่คือระหว่างทางเดินเห็นไหมทุกคน ป่ามาก ดู นี่ก็คือหอที่เราอยู่นะคะ นี่ก็คือ library นี่ก็คือตึกสองที่เราพาทุกคนไป นี่ก็คือ refectory
เดินง่ายๆ
เดินง่ายๆ
เป็นแบบสี่เหลี่ยมเหลี่ยม
อาสี่เหลี่ยมๆแบบเครียดจากการอ่านหนังสือที่ library ปุ๊บ ก็หนีมาเล่นอะดูเองหรอเปล่า จริงๆ campus no smoking นะ มีคนแอบดูตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ดูป้ายป้ายอยู่ข้างๆ
เนี่ยป้ายอยู่ตรงนี้ทุกคน ก็จะมีแบงค์
Commonwealth Bank
Commonwealth Bank อยู่ในมหาลัยเลยจำได้แบงค์แรกที่เราเปิดก็คืออันนี้เลย ง่ายๆ host พามาเปิด แล้วนี่มีอะไรอีกอะมีซาลอน
ซาลอน
แบบตัดผมได้นะคะ แต่ว่าเราไม่เคยมาตัด
มี เจาะหูก็ได้ body piercing
อ๋อเจาะหูก็ได้ในมอเลยจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็น่คาเฟ่
คาเฟ
เป็นห้องที่เราภูมิใจนำเสนอ แต่ว่าเราไม่เคยมาเล่น เพราะเรา เราไม่เล่นเกม นี่ก็จะเป็นคลับนะคะเป็น
มันคือ ยูซี Sport
ใช่ ยูซี
Lounge
Sport แล้วดูข้างในสิ เห็นไหม
ฮะ
Alienware ทั้งนั้นเลยนะทุกคน
ห้องเล่นเกมขนาดยักษ์
ขนาดยักษ์เสียเงินไปเท่าไหร่
เออ
อ่า อันนี้บีมบอกว่าเป็นผับในช่วงโควิดก็เลย bye bye นี่ทุกคน ข้างในแต่ละนี่ไงเห็นไหมทุกคนมีคนเล่นสกูตเตอร์ใน campus นี่มีเด็กน้อยมาแอบเล่นบอลด้วยดูสิ
สนามบอล
นี่ก็จะเป็นจิมนะคะ ตึกสี่ ตรงนั้นตรงนั้นเหมือนเป็นจิมแบบจิมเลยอะ
ตรงนั้นคือแบบว่าจิมออกกำลังกาย
เออออกกำลังกายส่วนตรงนี้
อันนี้คือจิมแบบโล่ง
ใช่ มีแบบสนามแบดที่ต่อยมวย มีคริกเก็ต มีอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่มีคน
ๆใช่ คือเวลามีการสอบก็จะสอบกันในนี้
อ๋อใช่สอบ นี่ไงโต๊ะสอบ
ใช่แล้ว
อ่า เก็บอะไรต่างๆ เรียบร้อยแสดงว่าสอบ coming soon นี้นะคะ มันคือกีฬาชื่ออะไรนะ
มันคือสควอช
มันเล่นยังไงอ่ะอันไหนอธิบาย
คือ ก็คือเล่นคนเดียวก็ได้หรือเล่นสองคนก็ได้แต่ว่าคล้ายๆเทนนิสแต่ว่าไม่ได้
อ๋อ ก็คือเหมือนตีไปโดน
ตีให้โดนผนังแล้วก็ตีกลับ
ไม่รู้สิแอบดูดิมีคนมาเล่นแอบถ่ายแค่นี้พอคือ นี่ก็จะเป็นตึกคร่าวๆที่เราพาไปดูได้นะคะ จริงๆแล้วมีตึกอะไรนะ มี hospital ด้วย
Canberra Hospital นะคะ University of Canberra Hospital
ใช่ ซึ่งเราไม่สามารถเดินไปได้เพราะว่า
มันไกล
มันไกลมากทุกคน แต่ว่าอยู่ใน campus เหมือนกันก็ถ้าใครเรียนแบบ nursing ก็คือสามารถ internship ก็คือฝึกงานได้ที่นั่นเลย ก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวยังไม่เคยไปรักษาที่นั่นเลย
ใช่แล้ว
นี่ก็คือแบบมีที่นั่งจ้า ไม่รู้นั่งทำไมใต้ต้นนี้เหมือนกัน
เพื่อความร่มรื่น
เพื่อความร่มรื่น มีงานหรือมีอะไรเงี้ยเขาก็จะมาจัดตรงนี้เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดู
แบบ Open Day Market Day
ใช่ แล้วก็จะมีแบบซุ้มขายนู่นขายนี่อะไรอย่างเงี้ยทำโดยนักเรียนมาเต็มเลย นี่ก็คือตึกเก้านะคะ นี่ คือตึกที่เราใช้ชีวิตอยู่ในนี้มากที่สุด เข้ามาตัดต่อสตูดิโอก็คือที่นี่ ที่นี่เลยค่ะ
ใช่ แล้วก็มีchildcare ด้วยนะข้างหลัง
อ่าใช่มี childcare
คือสำหรับคนที่มีลูกก็
เป็นเด็กแบบจิ๋วๆ มาวิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ในอีกหอหนึ่งนะคะในมหาลัยเลย ชื่อว่า Cooper Lodge อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบบาร์ปะ
ใช่ ร้าน The Well
ร้าน The Well
เครียดๆก็มานั่งกินเหล้าได้
ก็คือแบบนี่ดูจ้า ขายเหล้าจ้า ในมหาลัยเลยนะคะ ที่ไทยก็คือผิดกฎหมาย
ขายไม่ได้เหรอที่ไทยอ่ะ
<laughs> ขายไม่ได้กินไม่ได้
อ๋อ ในมหาลัยก็กินไม่ได้
ไม่ได้ นี่นะคะอะดูอาจจะเอาอะไรมีหมด เครียดๆก็มานั่งดื่มนะคะ ร้านประจำเขามีอันเดียว
Double K
<laughs> อันนี้เป็นร้านแบบ
Double K เกาหลีแบบ Asian อะ
เกาหลี Asian แล้วก็แบบมีไทยบ้างนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่
ข้าวค่ะ เบเกอรี่
ที่มาบ่อยเหมือนกัน อันนั้นก็จะเป็น
ซูเปอร์มาร์เก็ต
Asian supermarket
grocery ถ้าเดินไปอีกหน่อยก็จะเจอโดมิโนพิซซ่า
นี่นะคะเราก็กำลังจะเข้าไปที่ห้องสมุดกัน เพราะว่าเรามีของวางอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันว่าข้างในมันเป็นยังไง นะคะ ก็จะมีสามชั้น แต่ว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่ใช้เสียงได้ โซนนี้กินข้าวได้
กินข้าวได้
บางคนก็คือสั่งพิซซ่ามานั่งกินเลยจ้า นี่ อ่ะไหนเราลองมาเล่าประสบการณ์เรียนที่นี่กันดีกว่า ก
ประสบการณ์เรียน็
เรียนมาสามปีใช่ไหม
อืม
ก็รู้สึกว่าเอาจริงคือทุกอย่างอะต้องเรียนเองหมดเลย คือครูจะแบบอ่ะบอกว่า assignment เป็นแบบนี้ แต่ว่า แต่ว่าไม่ไม่บอกอะไรมากกว่านั้นก็คือแบบอ่ะไปดูเองว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นก็หาข้อมูลเองทำเองทุกอย่างเลย ก็เอาจริงคือเรียนที่นี่รู้สึกว่าแบบต้องช่วยตัวเองมากๆ ครูแบบไม่ป้อนอะไรเลย ไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรเลยทั้งสิ้นนอกจากแบบเราจะเดินไปหาเขาเอง ไม่ใช่เขาเดินมาหาเรา
ใช่คือถ้าต้องการความช่วยเหลือก็คือต้อง reach out ไปหาเขาเอง
อืมใช่ ก็มาตอนแรกก็คือแบบค่อนข้างงง แล้วก็ยากมากเพราะว่าแบบเราเรียนที่ไทยมา แล้วก็ปกติครูจะคอยแบบ เนี่ยต้องส่งงานอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะ แต่ที่นี่ก็คือแบบต้องเขียนแบบ planner ว่าอ่ะอันนี้ส่งเมื่อไหร่แล้วก็ต้อง plan ด้วยตัวเองหมดเลย อืมก็ใกล้จบแล้วรู้สึกยังไง นี่จบพร้อมกันอ่ะรู้สึกยังไง
ให้จบแล้วเหรอดีใจอยากร้องไห้
ดีใจใช่ไหมก็คือเอาจริงคือใช้ชีวิตอยู่ที่ library แบบ
อืมเยอะ มานั่งถึงเป็นปีเลยจ้า
เบื่อมาก เบื่อมากแล้วก็นั่งกินข้าวอ่านหนังสือกันอยู่ตรงเนี้ยแหละ อืม สุดท้ายก็ bye bye แล้วนะ library
บ๊ายบาย library เออที่ไทยมีไอ้นี่ไหม
ไว้เจอกันใหม่ อะไร
ระบบ plagiarism
ตอนที่เรียนไม่รู้ว่ามหาลัยมีไหม แต่ว่าตอนไอเรียนที่
อืม เซนโย
เออเซนโยมปลาย ก็คือแบบโง่ไม่มีเลย
ก็คือแบบ copy and paste ได้
ก็คือ copy and paste ใช่ เพราะว่ามันเหมือนเวลาที่ส่งมันก็เป็นส่งแบบ
ส่งกระดาษอ่าเข้าใจ
ส่งเป็น paper อ่ะ เขาก็ไม่สามารถรู้ว่าแบบอ่ะไป copy อะไรมาหรืออะไรไง แต่คิดว่าสมัยเนี้ยน่าจะเป็นแบบส่งออนไลน์แล้วน่าจะมีดูได้
ใช่เพราะว่า
เออ เพราะว่าที่เนี่ยให้ความสำคัญมากเรื่องแบบ plagiarism plagiarism คืออะไรภาษาไทย
ที่นี่ ใช่ คือการที่ไปก๊อปของคนอื่นมาแล้วก็แบบว่าไม่ได้เปลี่ยนคำพูดคือแบบคือแบบ
ไป อ่าใช่
copy ไอเดียเขามาแล้วก็คือใช้แบบไอเดียของเขาเลยไม่ได้มีความคิดของตัวเองเข้าไปใส่หรือว่าแบบเปลี่ยนคำในการในการพิมพ์อะ
อืม ใช่ พอที่เนี่ยเวลา submit งานส่วนมากจะเป็น submit แบบออนไลน์ แล้วเวลาออนไลน์อะมันจะขึ้นใช่
จะผ่านโปรแกรม
มันจะผ่านโปรแกรม
เออคาย
ใช่ แล้วก็จะขึ้นมาเลยว่ามันเหมือนเว็บนี้กี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าเหมือนมากอะเขาก็จะปรับเราตกเลย เพราะว่ามันแบบมันถือว่าผิดกฎหมายร้ายแรงมาก
ใช่ ผิดกฎหมายร้ายแรงมาก
ใช่ที่นี่ แล้วก็จะมีเรื่องแบบ
ใช่
copyright อะไรอย่างงี้ เวลาที่เราทำงาน
คือถ้าโดนเยอะๆโดนไล่ออกได้เลยนะ
อ่าใช่ เคยได้ยินมาเหมือนกันก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ
อืม
อย่าทำอืมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
อืม <chuckles> อย่าทำ
ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรกับบีม
<chuckles>
ก็คอมเมนต์บอกมานะคะ
ไปดูวิดีโอได้นะคะ
เอาไปดูวิดีโอได้ บ๊ายบาย
ทำเหมือนกัน
ถ้าถ้าคลิปนี้ออกนะ บ๊ายบาย